พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สายน้ำแห่งแผ่นดิน พระองค์ทรงใส่พระราชหฤทัยในเรื่องนี้ตลอดมาด้วยทรงตระหนักว่า น้ำเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของพืชสัตว์และมนุษย์ จากการเรียนรู้โครงการในพระราชดำริของพระบรมชนกนาถและพระบรมราชชนนี ดังความในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ได้พระราชทานไว้ ความตอนหนึ่งว่า หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำ น้ำบริโภคและน้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 ได้ทรงสืบสานพระราชปณิธาน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรทุกหมู่เหล่า อย่างในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากถึง 37 โครงการ ตลอดเวลาที่ผ่านมาจวบจนปัจจุบัน ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 ทรงมุ่งมั่นสืบสานพัฒนาต่อยอดทุกโครงการของพระบรมราชชนก พระบรมราชชนนี อาทิ อ่างเก็บน้ำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวน 22 โครงการ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบรมชนกนาถอีกพันกว่าโครงการ นอกจากนี้ทรงมีพระราชดำริให้ฟื้นฝายที่ชำรุด โดยให้ชื่อใหม่ว่า ฝายมีชีวิต ฝายรูปแบบใหม่เพื่อใช้แก้ปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย เป็นการสร้างฝายที่มีโครงสร้างของฝายมาจากธรรมชาติ ใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่น เช่นไม้ไผ่นำไปปักลงในลำน้ำ เสมือนเสาเข็มเรียงกันผูกด้วยเชือกเพื่อยึดโยงเข้าด้วยกันสำหรับตัวฝายกั้นน้ำจะใช้ทรายบรรจุใส่กระสอบ วางเรียงซ้อนกัน การสร้างฝายมีชีวิต เป็นการยกระดับน้ำขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำ หัตถ์นี้อบอุ่นและยิ่งใหญ่เหลือเกิน สองพระหัตถ์และรอยพระบาทยาตราหาปวงประชามานานเนิ่น ทุกครั้งที่เห็นภาพที่ไม่เคยเห็น น้ำตาก็อาบแก้มคนไทยเมื่อนั้น ทูลกระหม่อมแก้วของปวงประชา ร่มฟ้าแห่งแผ่นดิน ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ